ถ่ายเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็สวยอีกแบบ พลอยแดงแอฟริกา สีแดง เหมือนพลอยแดงจันทร์ไทยเลยแหละครับ สวยครับลองกลับด้าน ภาพรวมก็สวยครับดูในกล้องจะสี ม่วงสีมืดไปหน่อยนะครับดูตัวจริงก็แดง สวยนะครับ จากร้านเจ เจมส์ จันท์นะครับ ทำสร้อยข้อมือออกมาชุดนี้ไม่ผิดหวังครับ รับรองไม่ผิดหวังที่ดำๆไม่ใช่ดำนะครับ กล้องมัน ต้องใช้แสงแดง นี่ไม่ได้เปิดไฟนะครับ เปิดไฟจะจ้าไปครับเดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูก็ได้ครับ เปิดไฟ ก็ จะไม่โดนไฟ อย่างนี้แหละครับ